10 วัคซีนดังป้องกันโควิด วัคซีนโควิด-19 ทำจากอะไร วัคซีนป้องกันโควิด-19 ในปัจจุบันมีทั้งหมด 4 ชนิด 1. วัคซีนชนิดสารพันธุกรรม 2. วัคซีนชนิดไวรัสเป็นพาหะ 3. วัคซีนที่ทำจากโปรตีนส่วนหนึ่งของเชื้อ 4. วัคซีนชนิดเชื้อตาย 10 อันดับ วัคซีนดังที่เป็นความต้องการมากที่สุดของโลก อันดับที่ 10 ซิโนฟาร์ม เป็นวัคซีนโควิด-19 ที่ผลิตโดยบริษัทซิโนฟาร์มของประเทศจีน ผู้คนจึงนิยมเรียกกันว่าวัคซีนโควิดซิโนฟาร์ม องค์กรอนามัยโลกได้รับรองวัคซีนโควิดซิโนฟาร์มให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเป็นรายที่ 6 แล้ว จากการทดลองระยะที่ 3 ในหลายประเทศพบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิดซิโนฟาร์มครบ 2 โดส หลังผ่านไป 14 วัน จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด-19 ได้มากถึง 79% วัคซีนโควิดซิโนฟาร์มสามารถฉีดได้ในผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีจำนวน 2 เข็ม โดยใช้การฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อ แต่ละเข็มห่างกัน 28 วัน อันดับที่ 9 เคียวแวค เป็นวัคซีนต้านไวรัสโควิด-19 เคียวแวคของเยอรมนี เผยการทดลองครั้งสุดท้ายว่ามีประสิทธิภาพการต้านไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อยู่ที่ 48% ขณะที่บริษัทผู้ผลิตระบุว่าประสิทธิภาพของวัคซีนจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 53% เมื่อประเมินจากกลุ่มอาสาที่มีอายุ 18 ปีถึง 60 ปี โดยไม่นับจำนวนผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป วัคซีนชนิดนี้เป็นวัคซีนชนิด mRNA เช่นเดียวกับไฟเซอร์และโมเดอร์นา แต่ประสิทธิภาพที่เผยออกมาค่อนข้างต่ำกว่ามาก ทำให้หลายคนเชื่อว่าวัคซีนชนิด mRNA จะเป็นทางออกของการยับยั้งการแพร่ระบาดและการนำไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันในอนาคตได้ อันดับที่ 8 ซิโนแวค วัคซีนโควิดซิโนแวค หรือชื่ออย่างเป็นทางการวัคซีนโคโรนาแวค เป็นวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 จากสาธารณรัฐประชาชนจีน วัคซีนโควิดโคโรนาแวค หรือซิโนแวค ใช้เทคโนโลยีการผลิตวัคซีนแบบเชื้อตาย เช่นเดียวกับการผลิตวัคซีนตับอักเสบ A และวัคซีนโปลิโอชนิดฉีด เทคนิคการผลิตนี้แตกต่างจากวัคซีนไฟเซอร์ โมเดอร์นา และแอสตราเซเนกา วัคซีนโควิดโคโรนาแวค หรือซิโนแวค ได้รับอนุมัติจากองค์กรอนามัยโลกให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินแล้ว และเป็นวัคซีนโควิดชนิดที่ 6 ที่ได้รับการอนุมัติ ผู้เข้ารับวัคซีนโควิดซิโนแวคจะต้องรับวัคซีนจำนวน 2 โดสด้วยกันที่ต้นแขนบน โดยเข็มที่ 2 จะฉีดเว้นระยะห่างจากเข็มแรก 2-4 สัปดาห์ อาการไม่พึงประสงค์อาจเกิดขึ้นได้หลังจากรับวัคซีนโควิดซิโนแวค ได้แก่ อาเจียน ปวดเมื่อยเนื้อตัว อักเสบบริเวณที่ฉีด มีไข้ ปวดศีรษะ ท้องเสีย อ่อนเพลีย อาการดังกล่าวจะไม่รุนแรงและหายไปเองภายใน 1-2 วันหลังจากรับวัคซีน อันดับที่ 7 จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน วัคซีนจอห์นสัน ผลิตโดยบริษัทของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน หรือคนนิยมเรียกกันว่าวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน เป็นวัคซีนโควิด-19 ชนิดใช้ไวรัสเป็นพาหะ โดยนักวิจัยจะตัดต่อสารพันธุกรรมบางส่วนของชนิดโควิด-19 มาใส่ในอะดีโนของมนุษย์สายพันธุ์ 26 ซึ่งเป็นไวรัสพาหะที่ถูกดัดแปลงไม่ให้แบ่งตัวได้หรืออ่อนตัวลงจนทำให้เกิดโรค แล้วนำมาฉีดเพื่อให้ร่างกายมีการกระตุ้นและสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด-19 จำนวน 66.3% หลังจากการเข้าฉีดวัคซีน 14 วัน และจำนวน 65.5% หลังการเข้าฉีดวัคซีน 28 วัน เหมาะสำหรับผู้ชายอายุ 18 ปีขึ้นไป และผู้หญิงอายุ 50 ปี ผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่า 50 ปี สตรีตั้งครรภ์ และสตรีที่ให้นมบุตรไม่ควรฉีด เพราะมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน และภาวะเกล็ดเลือดต่ำได้ อันดับที่ 6 ซาโนฟี เป็นวัคซีนไวรัสโคโรนา 2019 ของบริษัทข้ามสัญชาติฝรั่งเศส ในชื่อธุรกิจเภสัชอุตสาหกรรม มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวัดปริมาณการสั่งซื้อมียอดสูงสุดเป็นอันดับ 5 ของโลก เริ่มทดลองวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 ในระยะที่ 3 หรือระยะสุดท้ายในมนุษย์ เพื่อพัฒนาวัคซีนชนิดที่เป็นพาหะ การทดลองระยะที่ 3 นั้น มีแนวทางแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนคือ การศึกษาในขั้นตอนแรก เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของสูตรวัคซีนที่มุ่งเน้นฆ่าเชื้อโรคไวรัสสายพันธุ์ดั้งเดิม ส่วนขั้นที่ 2 จะประเมินสูตรวัคซีนที่มุ่งไปยังเชื้อโควิดสายพันธุ์ที่ระบาดครั้งแรกในแอฟริกา หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อเชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้ อันดับที่ 5 สปุตนิกวี วัคซีนโควิดสปุตนิกวี หรือชื่อเดิมเรียกกันว่าสปุตนิกไฟว์ ได้รับการค้นคว้าและพัฒนาจากสถาบันกามาเลยา ประเทศรัสเซีย เดิมทีใช้ชื่อว่าแกมโควิดแวค วัคซีนชนิดนี้ผลิตโดยการใช้เทคนิคไวรัสเวกเตอร์ คือการใช้ไวรัสที่ทำให้ตัวอ่อนลง และทำให้เกิดโรคได้ 2 ชนิด มาตัดต่อใส่สารพันธุกรรมโคโรนา เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน โดยต้องฉีดจำนวน 2 เข็ม ห่างกัน 3 สัปดาห์ การทดสอบประสิทธิภาพพบว่าวัคซีนโควิดสปุตนิกวีมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อแบบมีอาการได้สูงสุดถึง 91.6% และมีประสิทธิภาพป้องกันอาการปานกลางหรือรุนแรงได้ถึง 100% และล่าสุดพบว่ามีประสิทธิภาพการป้องกันเพิ่มเป็น 97.6% วัคซีนโควิดสปุตนิกวีสามารถฉีดได้ในผู้มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป และสามารถฉีดในผู้มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ผลข้างเคียงที่ได้พบส่วนใหญ่เป็นระดับเล็กน้อย ยังไม่มีรายงานใดๆเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่รุนแรงและเป็นอันตรายอย่างเห็นได้ชัดเกี่ยวกับวัคซีนชนิดนี้ อันดับที่ 4 โมเดอร์นา วัคซีนโควิดโมเดอร์นาเป็นวัคซีนที่ค้นพบจากบริษัทสัญชาติอเมริกัน ชื่อบริษัทโมเดอร์นาเป็นวัคซีนชนิด mRNA ซึ่งเป็นสารพันธุกรรมสังเคราะห์ขึ้นได้จากห้องปฏิบัติการ วัคซีนโควิดโมเดอร์นาควรฉีดทั้งหมด 2 เข็ม โดยเข็มที่ 2 เว้นระยะห่างจากเข็มแรกประมาณ 28-42 วัน ขึ้นอยู่กับแพทย์ประเมิน หากครบโดสแล้วอาจมีประสิทธิภาพป้องกันโควิดได้สูงสุดถึง 92.1% ผลข้างเคียงของวัคซีนโมเดอร์นาอาจแสดงให้เห็นภายใน 1-2 วันหลังจากรับวัคซีน โดยมีอาการดังนี้ เจ็บหรือบวมบริเวณที่ฉีด หนาวสั่น เป็นไข้ อ่อนเพลีย อาจมีอาการปวดหัว อันดับ 3 ไฟเซอร์ วัคซีนโควิดไฟเซอร์ มีชื่อเรียกทางการว่า BNT 162B2 เป็นวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ชนิด mRNA ที่ค้นพบโดยบริษัทไฟเซอร์ ร่วมกับบริษัทสัญชาติเยอรมัน ชื่อว่า BioNTech วัคซีนนี้ทำงานโดยการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างโปรตีนส่วนหนามเหมือนกับโคโรนาไวรัส เมื่อร่างกายเห็นแล้วจึงสามารถสร้างภูมิคุ้มกันไว้สำหรับป้องกันไวรัสจริงๆที่เข้ามาได้ วัคซีนโควิดไฟเซอร์ฉีดทั้งหมด 2 เข็ม โดยเข็มที่ 2 ห่างจากเข็มแรกประมาณ 21-28 วัน ใช้วิธีการฉีดเข้ากล้ามเนื้อแขนด้านบน ภูมิคุ้มกันจะเริ่มหลังจากฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไปแล้วทั้งหมด 12 วัน แต่ภูมิคุ้มกันจะทำงานเต็มที่หลังจากฉีดครบ 2 เข็มแล้ว เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป หรือมีโรคประจำตัวที่เสี่ยงกับอาการรุนแรงต่อการติดโควิด แต่ผู้มีอายุน้อยกว่า 16 ปียังไม่ควรรับวัคซีนไฟเซอร์ และผู้มีอาการแพ้วัคซีนไฟเซอร์เข็มแรก ก็ยังไม่ควรรับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 อันดับที่ 2 โนวาแวค วัคซีนโนวาแวคเป็นวัคซีนสัญชาติอเมริกา ผลิตโดยบริษัทโนวาแวค อิงค์ สหรัฐอเมริกา เป็นวัคซีนชนิดโปรตีน คือใช้โปรตีนจากส่วนหนึ่งของไวรัสที่ไม่ก่อให้เกิดโรค ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน วัคซีนโนวาแวคเป็นวัคซีนที่ทั่วโลกจับตาและให้ความสนใจ เพราะนอกจากเป็นส่วนหนึ่งของวัคซีนหลักในโครงการโควิดที่ส่งให้ประเทศที่มีรายได้น้อยและปานกลางทั่วโลก และล่าสุดมีรายงานการทดลองทางคลินิกระยะที่ 3 ว่าให้ประสิทธิภาพสูงสุดถึง 90% อันดับที่ 1 แอสตราเซเนกา วัคซีนโควิดแอสตราเซเนกาหรือชื่อตามที่บริษัทผู้ผลิตเรียกคือ AZD 1222 เป็นวัคซีนโควิดที่คิดค้นโดยบริษัทแอสตราเซเนการ่วมกับมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด โดยนำเชื้อไวรัสอะดีโน ซึ่งเป็นเชื้อที่ทำให้เป็นหวัดในชิมแปนซี มาดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อให้มีโปรตีนโคโรนาไวรัส ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายของมนุษย์สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นเพื่อปกป้องโคโรนาไวรัสได้ในทางทฤษฎี วัคซีนนี้ใช้เชื้ออะดีโนไวรัสได้รับการทดสอบจากจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและห้องปฏิบัติการของประเทศจีน และปัจจุบันได้รับอนุมัติใช้งานในสหราชอาณาจักร วัคซีนโควิดแอสตราเซเนกาฉีดทั้งหมด 2 เข็ม ห่างกัน 1-3 เดือน โดยฉีดที่ต้นแขนบนสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 10 วัคซีนดังที่เป็นความต้องการมากที่สุดของโลกณปัจจุบันนี้ หากถูกใจกับสาระดีๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ